กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดแจกของเยอะแยะไปหมดเนี่ย ก่อนจะไปเล่นเกมนะผมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมา Top Up นะ แล้วก็แพ็คอันนี้ครับมาแล้วนะอัปเดตใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะฮะใครจะเล่นเกมนี้อยู่มันอัปเดตเนาะก็ต้องเติมเกมเนาะรายดงรายเดือนแล้วก็ถึงเวลาก็ต้องเติมนะเพราะว่าใครชอบเกมแนวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะฮะแล้วก็อีกเยอะแยะใน store ไทยมีมีหมดนะฮะแล้วก็ ดาบพิฆาตอสูรนะฮะอัปเดตใหม่ตู้ใหม่มาแล้วนะฮะก็เติมกับร้านเราจะถูกมากๆเลยนะครับผมยังไงก็ ทักไปที่เพจนะต้องการเติมเกมอะไรไม่ว่าจะเป็น Free Fire โอ เอฟ Call of Duty Ragnarok Origin Ragnarok Generation X นะฮะ Genshin Impact รายเดือนต่างๆ Free Fire มีหมดนะฮะยังไงก็จะเลือกเติมเกมไหนก็เลือกร้านเรารับรองไม่ผิดหวังแน่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานแน่เติมเกมเติมถูกเติมไวไม่มีการ refund แน่นอนครับ หุ้ย สมัครเลย นี่สอนสมัครแล้วนะไม่ต้องคอมเมนต์ใต้คลิปนะ ขี้เกียจอ่าน <laughs> นี่ฮะลงทะเบียนนะไปสมัครพร้อมๆกันผมก็ไม่เคยสมัครเหมือนกันแล้ว ชื่อเอาใครจะเอาไอดีนี้ไปก็ได้นะ ใครจะเอาอันนี้ไปก็ได้ไม่ว่ากันนะ สมัครให้น้ำใจมีนะฮะใครมีน้ำใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ น่ารักมากๆทุกคนนะอยู่คู่กับผมมาอย่างยาวนานเนาะไม่ว่าเราจะเจอเจอวิบากกรรมอะไรก็แล้วแต่นะช่องเรา ก็อยู่กับคุณอยู่กับทุกท่านมาตลอดเวลาเนาะ อันนี้ก็รหัสผ่านนะฮะ ตึกตึกตึก ตึกตึกตึก ใช่ไหมวะ ปึ๊บ เอาไปใช้ได้นะอันนี้เออ อ่ะ ใครไม่มีก็เอาไปใช้ เฮ้ย อ๋อตกใจนึกว่าแม่งไม่ได้นะ เฮ้ยผมใช้โปรแกรมแนวนอนทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้รูปใหญ่เชียว <laughs> ทำไงวะ เฮ้ย มันเป็นอย่างเงี้ย ก็โอเคอยู่นะครับ เอาไปทำรูปหน้าปกได้ไหมเนี่ย อืมไม่สมส่วนนะโปรแกรมจำลองก็เป็น อ่าวันนี้ store เวียดนามมาสองเกมเลยนะครับผมเนาะ เออ อ้าว อ้าวโหลดได้ปะเนี่ย อืม เหมือนจะค้างอีกแล้ว เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเกมนี้ไม่ต้องต่อ วี พี เอ็น นะ เอา <laughs> เดี๋ยวผม เออตายแล้วกูต้องคอเอียงวะเนี่ย อ่าฮอตอ่าเซิร์ฟหนึ่งเนาะเออเล่นเซิร์ฟนี่แหละ ช่างมัน ทำไมโปรแกรมจำลองผมเป็นอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ สมัครไป เฮ้ย ผมปรับแนวนอนนะ ทำไมเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูในเกมก่อนเป็นยังไง เวรกรรมแล้ว เฮ้ย เย็ดแค่ โอ้ย rotation control ไม่ทำงานแล้วครับผม มันปรับได้แต่ว่า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอียงได้ป่าวะ หมุน โอ้ หมุน หมุนได้แค่นี้ ไม่น่าเลย <laughs> ก็ rotation control ไม่ทำงานเนี่ย ไม่เป็นไร อ่า โค้ดต้องใส่ในเว็บไซต์ของมันนะ เว็บไซต์เกมเนี่ย หาตึมเลย อะ อะไรวะ เดี๋ยวงั้นผมเอาโปรแกรมแนวนอนออกก่อนแล้วกัน มันใช้ไม่ได้เนาะ พี่ตามจริงรูดก็ขึ้นแล้วนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น่าเล่นเลยเนี่ย เนี่ย rotation control อะ <laughs> ปิดก่อน อืม โอเค เสียเวลาเลยฮะ ใช้ไม่ได้ ตามจริงมันต้องเป็นแนวนอนสักเป็น <laughs> นอนแบบแปลกๆนะ นอนแบบว่าหงายไปเลยอะ อยู่ในโหมดปกติแล้วนะฮะ สมัยเนี้ยเกมแนวตั้งอ่ะน่าจะเนาะปรับได้สองรูประบบ บางคนเขาแบบอยากเล่นแนวนอนบ้างอะไรเงี้ย ก็ให้เขาเล่นแนวนอนไปเนาะ ไม่ใช่แบบ จะอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จะตั้งอย่างเดียวเลยฮะ อ่ะ ลุย มาดูตัวเกมกันดีกว่านะ แจกค่อนข้างจะดีมากนะ วี พี ก็ไปใส่โค้ดในเว็บไซต์ เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ใต้คลิปนะฮะ อย่าลืมใต้คลิปนะครับผม กดแสดงเพิ่มเติมด้วยนะฮะ อืม มาถึงก็มีแต่ตัว โอ้มีนาจาด้วย มีแต่ตัวตึงๆนะฮะ แต่ว่าตัวปีกนี่เล็งไว้แล้วนะฮะ น่ารักมาก ตัวเวทคาถาเขียวนี่ก็ตีหมู่นะฮะ ภาษาไม่ต้องตกใจนะ อันนี้ภาษาเวียดนามนะครับ store เวียดนามมาหลายเกมแล้ววันนี้ สองเกมตึงๆฮะ นารูโตะกับเกมนี้นะฮะ นารูโตะก็น่าเล่นมากครับ คนที่ไม่มีเติม เอ่อ ไม่มีตังค์เติมเกมเนาะ ก็เล่น วี พี สามสิบ ไปเลยนะครับ แจกนะฮะ แต่ต้องเล่นในมือถือว่าโปรแกรมรอมันค้าง อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหา อันนี้โปรแกรมจำลองนะฮะ idle ไม่ยากครับ เกมภาษานอกก็ช่างมันนะไม่ได้ไม่ได้ แต่ว่าเนี่ยมันอยู่ใน store ไทยนะ แต่เสือกมีภาษาเวียดนามเวียนกรรมเนี่ย เออ แปลกเหมือนกัน store ไทยนะ ผมลืมไป แต่มีภาษาเวียดนาม ไม่ใช่ store เอ่อเวียดนามนะ ลืมลืมขออภัยด้วยนะฮะ store ไทยนี่แหละ แต่ว่าไม่มีภาษาไทย ไม่แน่เดี๋ยวผมลองดูก่อนมันปรับได้นะ ทำตามที่มันแนะนำก่อนนะฮะ ลุย ก็เป็นเกมที่ idle ภาพสวยมากนะฮะ อันนี้มันแจกตัวดาบไฟจริงๆเหรอเนี่ย มันบอกสองวันแจกตัวเนี้ย โอ้โห เพียบเลย เออ แจกเยอะว่ะ โค้ดเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ใต้คลิปนะ แล้วก็ลิงก์ก็ไปใส่กันเองนะ ลิงก์ ลิงก์ก็ทิ้งไว้เช่นกันนะ อันนี้ซื้อ โอ้ เดี๋ยวลองใส่โค้ดดูนะ เพราะว่าเกมนี้ผมเดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันแจก วี พี อ่า เนี่ยใส่โค้ด วี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เนาะ มันแจก วี พี อยู่นะ เออ ลอง ลองใส่ดูนะฮะ เอาออกไม่ได้ เอาเฮ้ย โดนอะไรอ่ะ อ่ะเนี่ยใส่โค้ด เดี๋ยวออกก่อน ใครจะเอา ไอ ดี นี้ไปเล่นก็ได้นะ ไอ้เหี้ยออกเข้าเป็นว่าเล่น ผมสมัครให้นะฮะ ก็เอาไปเล่นได้ ใครจะเล่น คนที่สมัครเป็นก็อย่าไปแย่งคนที่เขาสมัครไม่เป็นเนาะ เผื่อเขาอยากเล่น ปล่อยเขาเล่นไป โอ้ตะกี้ไม่น่าเลย เอ้า ก็ใครจะเล่นใหม่ก็รอเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็เอ้ยเซิร์ฟสองแล้วกัน เซิร์ฟหนึ่งมันรู้สึก ตึงๆหน่วงๆนะ เนี่ยทำตาม quest ที่เขาแนะนำเนาะ เอา เนี่ย วี พี สิบมันแจกแล้วนะ เวรกรรมไม่มีเปลี่ยนภาษาชีพหายแล้ว มีแต่ใส่โค้ด เอ้าใส่โค้ดตรงนี้ได้เหรอ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนนะ แสดงว่าโค้ดพรีเมียมหรือเปล่า แสดงว่ามันอัปเดตใหม่ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ใส่ในเว็บไซต์ไม่รู้โค้ดพรีเมียมหรือเปล่า แต่เนี่ยลองใส่ดูก่อนนะได้ไหม ดูดิในซองจดหมาย ซองจดหมายหาไม่เจอ โอ้โหมันเยอะมากเลยว่ะเฮ้ย อืมซองจดหมายอยู่ไหนวะ อุ้ยผมกดเข้าอันนี้อีกแล้ว กดออกยังไงด้วยเวียนกลับเออนี่ไงโถ่เอ้ยหาไม่เจอเหลืองเกิน อ่า อันนี้มันซื้อได้ครับ สามพัน เพชร วี พี สิบ เลยนะไล่ซื้อเลยเก็บเพชรให้พให้ครบนะแล้วก็ไล่ซื้อเลยอันไหนสำคัญซื้อนั้นก่อนนะฮะ โอ้ ซองจดหมายผมอยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วโถ่เอ้ย ตั้งค่าด้วย อ่าโค้ดใส่ได้ฮะนี่นี่ใส่ได้ใส่ได้ อ่าเดี๋ยวผมลองอีกโค้ดนะฮะ อุ้ยโค้ดแรกก็ตึงแล้วอ่ะ อันนี้ตรงนี้ใส่โค้ดนะ ไม่ต้องใส่เว็บไซต์แล้ว อืมใส่ตรงนี้เลยนะฮะ สวยๆเลยงานนี้เดี๋ยวเดี๋ยว รอแป๊บนะฮะ นี่ดูดิโค้ดนี้ได้อะไรนะฮะ กดลูกศรตรงนี้ขวามือล่าง แล้วก็กดซองจดหมายเย็ดเค เอ้ยทำไมโค้ดไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ว่ะ อันนี้ยี่สิบใบซื้อ ทำไมไม่ได้วะ ไม่น่ารักเลยอ่ะ อ๋อนี่ไล่ วี พี เราสิบใช่ไหม อ่าอันนี้อันนี้ใบกระชาต้องซื้ออันนี้ด้วย อ่า วี พี สิบ กับ วี พี เก้า วี พี แปด มีใบกระชาไหม ไม่มีครับจะมีหินอัพทุกอย่างเยอะเอาซื้อเหมือนกัน เพราะของในจดหมายมันก็แจกเยอะอยู่นะแต่โค้ดใส่ตรงนี้ไม่ได้จริงๆต้องใส่ในเว็บแล้วนะฮะผม อันนี้มีประโยชน์ใส่ไป ซื้อไป ซื้อไปซื้อไป ซื้อไป ก็ประมาณว่ามันแจกเพชรพอให้ซื้อ วี พี ครับผม ถึงแน่นอนนี่จนครบเลยเห็นไหม ก็รับในซองจดหมายนะแต่ว่าโค้ดในซองจดหมายแม่งใส่ไม่ได้นะ เราต้องไปใส่ในเว็บจริงๆด้วย อันนี้ก็โอ้ยเยอะแยะไปหมดรับไปเถอะนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าแปลภาษาเอ้ยมีภาษาป่ะ ไม่มีเหมือนกันนะผม โอ้ย store ไทยแต่เป็นภาษาเวียดนามนะฮะ โอเคอันนี้ก็ reset ไอ ดี เนาะ ไม่เป็นไร เปิดกระชาก่อนแล้วกันนะฮะ มันจะไม่สอนเลยว่ากระชาเปิดตรงไหนผมยังไม่เห็นเลย นี่ฮะแจกตัวละครมาเอามาใช้ อุ้ยแจกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องนะ แต่ไม่รู้กระชาเปิดตรงไหนหาเอาเองนะท่าน ไอตัวดาบไฟมันก็แจก โอเค ไป อะไรอะรับหมดอะ ไปยังไปแล้ว ก็สวยดีนะสามตัวนี้อุ้ยได้เยอะว่ะ รับกล่องรับกล่อง อันนี้ quest รับไปรับไปนะฮะไอเดนทั่วไปนะฮะ อันนี้อะไรวะ รับของใส่ของวะเนี่ย อ๋อใส่ของตัวนี้เหรอ ใส่ตัวนี้บ้างดิ โอ้ไม่มีเลย อ่า เปิดกระชาตรงไหนวะ เฮ้ยนี่ไง อะไรครับเนี่ย ร้านค้าน่าจะน่าจะเป็นร้านค้านะไอ้เหี้ยภาษาเวียดนามไม่ได้แปลด้วยผม น่าจะเป็นร้านค้าอันนี้ก็ใส่ของตรงนี้ได้ นี่นะ อัพได้ อืม โอ้โห ตรึม แจกตรึมเลยนะฮะดูเข้ามาในนี้ปุ๊บตรึม โอ้โหในกระเป๋าครับของอาวุธโอ้โห เพียบเลย อ่าเลือกตัวละครได้หนึ่งตัวเนี่ยเท่ๆเดี๋ยวผมเลือกเอง แต่ว่าก่อนจะเลือกทุกคนต้องแปลก่อนนะ โอ้โหนี่เอาออกมาใช้ อือหือ พอเอาออกมาใช้เหมือนไม่เท่แล้ว อ่าตั๋วไปเปิดยังไง เฮ้ยนี่ตั๋ว อี เอ็กซ์ พี เหรอ เอ้า ใช้เลยครับผมรออะไร เอออันนี้ไหนตั๋วตั๋วกาชาอยู่ไหนไม่รู้อันนี้ก็เหมือนกัน ตั๋วกาชา เอ เค อยู่ไหนแล้วเนี่ย มันไม่ได้แจกตั๋วกาชาครับมันแจกตั๋วอะไรไม่รู้ ตั๋ว อี เอ็กซ์ พี เนี่ยนี่นี่ตัวใหม่เนี่ย เห็นไหมอาวุธแดงทองแป๊ดเลยนะฮะ อันนี้เท่ดาบ แดงแป๊ด โอเค อันนี้อะไรอะน้ำยาโอเคอัพไป อันนี้อัพเต็มแล้วเนาะเดี๋ยวดูตัวใหม่ก่อน เอ้า โอ้โห หมดแล้วไม่เหลือซาก อ่ะก็ประมาณนี้ก็จะเล่นก็แปลๆเอาแล้วกันนะฮะ โอ้โหดูดิจุดแดงๆเยอะมากนะนี่กล่อง อี เอ็กซ์ พี ต้องซื้อนะครับผม ลุย ไม่รู้กระชาเปิดตรงไหนครับ โอ้โห ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ใช่น่าจะเป็น โหมดอะไรสักอย่างนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น arena อ่ะลองกระทืบบอสดูนะฮะ เอ้าลืมเอาตัวลงเหรอ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่เป็นนะ ต้องมายุ่งยากกับภาษานี้ ไม่อาริไม่น่าจะ arena นะน่าจะเป็นเหมือนหอคอยหรืออะไรสักอย่าง ก็ลองศึกษาดูแล้วกันนะผมก็มีหน้าที่ นะแนะนำเกมใหม่เท่านั้นเนี่ย ชอบก็โหลดไม่ชอบก็ผ่านไปแค่นั้นเองเนาะก็มันแจก นะเยอะอยู่นะนี่ยังไม่ได้ใส่โค้ดในเว็บไซต์นะเดี๋ยวไปใส่โค้ดในเว็บไซต์กันแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า